ดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานละตั้งแต่โบราณให้ฟังนะหมอลำกร วันนี้ให้ผมขออวยพร วันนี้ให้ผมขออวยพรให้เจ้าภาพถาวรทุกท่านถาวรทุกท่านถาวรให้มีเงินเป็นกองนึกทองให้ไหลมาเทมาเดิมนึกทองให้ไหลมาเทมาถ้าเข้าทางป่าให้ไหลมาเต็มบ้านมีแต่สุขหลากเกษมสำราญขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยบุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวยไว้พรให้ยามีโรคมีภัยข้ามาไก่มาพาน มาพันยามาไก่มาพันให้ได้กินผลทัศนุกนับแต่แบ่งนับแต่แบ่งหัวแรงเสาใส่กระเป๋าแรงเสาใส่กระเป๋า ใหญ่จะได้การงานเข้าไปใหญ่ เอ๊ะ เนี่ย ตั้งแต่แล้วคอยว่าขอไว้ขอไว้ก็ยังลืมอยู่ ขอการงานเขาจะใบเนี่ยได้คุณนายแม่เด้อ มันเป็นงานอย่างหัวใจแต่ว่างานกฐินใหญ่ละมื้อนี้วันเถาะ <coughs> เนาะแม่ กฐิน ย่ามนี่มีแต่กฐินนั่นละ กฐินทางโลกกับกฐินนรงค์เนี่ย กฐินเกษตร กฐินในน้ำ <laughs> นั่นไม่มี กฐินทางถ้ำน่ะก็มีหลายกฐิน กฐินบูดกฐินเน่ากฐินเป้ากฐินเต็ม กฐินวิบัติกฐินสมบัติคัดเป็นตอนไว้ น้ำกฐินเขาได้น้ำสะดึงตึงเข่งบ่แม่นกาขับผาโอ้ยมาข้างากฐิน ผมสิแปลสิ้น11อย่างตามคำพระน้ำกฐินว่าจุลละให้ใส่ใจจำไว้แปลลงไปกฐินหน่อยคือจุนรุ่นเก่าบัดชิมกสิเว้ากฐินสางซ้ำกลางส่วนมหากสิอ้างกฐินใหญ่ทำครบสงก็มีเพียงพอแต่สีองค์ถึงเก่าสัทธาเอายังพามาทานอยู่ในเขตบริวารครบถ้วนไว้มวลพร้อมสู่ประการ กฐินบูดว่านั้นศรัทธาทันทำทน เจบบานน้ำข้นขเมือทำกฐินตั้งฟังเอาตอนไปหนาศรัทธาเป็นหัวเตากฐินเลยเนาทิมขอบใจเจ้าบ่ซืนบาน คิดอยากให้ผู้นั้นแต่ใจหนึ่งอยากเอาขึ้นภายในแม่เค้นคิดเสียได้น้ำหลังขาดาน้ำทั้งปล่อยค่อยคือกันทั้งสิ้นเป็นกฐินวางเป่ากฐินบูดกฐินเนากับกฐินดังปล่อยไว้รวมแล้วบ่ต่างแก้ว มีบุญอุทิศพร้อมบ่แม่เคน หรือมันมีกฐินอย่างเดียว แต่ว่าโอ้ยหมอลองหมอลำ ก็สิแม่งานที่สองนี่แหละแม่สี <coughs> งานแรกมันอยู่ในซ้ำสูง <laughs> วัง2-3 อาทิตย์ว่านั่นละ แล้วก็ให้ร้องให้ล่ำทั้งในอำเภอไปว่าล่ำใส่แต่แค้นเด้อว่าสันว่า2-3 ชั่วโมงว่าบ่เกินนี่ว่าสันเอาว่าล่ำเต็มวงนั่นเฮ็ดบ่ทันใดที่ละวัดก็ดีมาลองมาล่ำเบิดนั่นล่ะแม่ถ้าล่ำใส่แต่แค้นนั่นน่ะทิมช่วงห่างนั่งห่างๆกันก็ได้ว่าสันว่าทางอสม.เพิ่นก็คัดกรองคนเข้ามาจำกัดจำนวนสำลีใหญ่ไม่เกิน50คนว่าซั่น นี่ก็ตามถูกต้องตามมาตรฐานคิดยากนำบักโควิดก็คิดยากอยู่ด้วยแม่สี <laughs> แต่ว่าบ่คิดยากปานใด คิดยากนำอีส้มผู้ก็คิดยากอยู่จักบ่ฮอดไสน่ะก็ได้ ทิ่มตอมไปเลยแต่ว่าบ่คิดยากปานใด แนวผมคิดยากหลายคิดยากบ่อนใดว่าติแม่ใหญ่คิดยากบ่อนขนาบ่อนความยากสิมาถึงเฮาเอ่ยบ่อน สิทำไรขันแก่ชราเข้ามาไกลคิดยากหยังว่าติแม่ใหญ่คิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข้ไผสิมามีสีเพราะเกิดแก่เจ็บตายนั่นเพิ่นว่ามันมีแม่นผู้ใดก็ต้องเฒ่าแม่นไผไผก็ต้องเฒ่าเสียวไว้ก็บ่ฟังเดี๋ยวนี้ยังหนุ่มแน่นกำลังตึงเต็มสาวหอมเอ้ย แม่นไผเห็นก็ว่าสวยว่างามอยากจูบส้มดมแก้มจักหน่อยนี้ค่อยทะแนมหนังเนื้อสิแปรปวนไปแนวใหม่ เนื้อกะสีเหี่ยวสันเด้หนังเจ้ากะสียานหลังสีคดของกลมผมเจ้าสีงอกน้ำปากกะสีมั่มแขวสีลอนฟันหลุดตัวน้อมบอนสวยๆงามๆมีแต่แนวสิแปรปวนเปลี่ยนชราเข้ามาไกลแม่นไผๆก็ตามถอนอย่าสำคัญว่านางเนื้อสิแปรปวนไปแนวเทียงอนิจจาวัตสังขาราเพิ่นก็ยังบอกไว้พอลุงเอ้ยบันคนิ่งคิดยากแนวนึงนั้นมีแก่แล้วเจ็บผัดแลนเข้ามาหาตัวน้องพองเจ็บหูพองเจ็บตาเจ็บสุแนวในกายพองปวดหัวเจ็บท้อง พองเป็นหวัดพองเป็นไข้ไอไข้ยื้อถือป่วยหอดวางหันละเมยายหอดวางเฮาสิมวยหนีเข้าไปป่าชาเป็นหน้าบ่คิดนำสร้างทน้อยแม่น้องหอดวางหันตกวางกำละนอหันสิพันแปรไปค้นแห่งยาเถย แม่มีเอ้ย ส่วนกันเมื่อที่บัดนี้ แม่มีเอ๋ยของแนวใดเจ้าสิถิ่มไปเบิดถิ่มความหักถิ่มความแพงไปละนอหานี่สิหันหน้าก็ต่อกรรมไผผู้ทำกรรมดีก็สิได้ไปสู่สุคติผู้เด้แม่บัด ไผผู้ทำบ่ดีก็สิไปทนทุกข์เวทนาทางไตคิดยากหยังว่าติไม่ยังคิดยากน้ำความเจ็บคิดยากน้ำความไข้ความตายสิมาจนบ่อนเฮาเข้าตาจนความทุกข์มาแล่นจอขอไว้กะบ่ฟังแม่เคนเอ้ย แม่เคน เท่ามาสำนีเพิ่นว่าให้รีบตั้งใจต่อกะทำบุญได้ไหมยายรักษาศีลกินทานคู่สวนบ่มีเว้นการทำบุญอย่ารอคืนอย่ารอวันอย่าผัดไปปีหน้าปีสิมาปีใหม่ความเกิดแก่เจ็บตายมันบ่รอเฮาไปท่านมือใดกะจอขอไว้แม่นบ่คืนที่ระวัดลูกใส่เจ้าบ่มันคิดตื่นตื่นคือผู้อื่นเขาลำเขาคิดยากน้ำบอนสิหนีไกลกันห่างเหินไปค้นกรรมที่ระวัดลำคิดยากน้ำทำบุญสร้างสิพาไปโลกใหม่บอนจังสีให้พากันตั้งใจฟังเด้อพี่น้องมาฟังแล้วให้หินตองคนเฮานี่ครับแม่นไผไผก็ต้องนิพัดภาคความหักเป็นให้ส่วนงัวควายแม่นบ่เอาไปได้ สีว่าเฮือนสันสางหลังดีๆแอมไม่ไม่เมื่อเฮาตายเอาไปนำบ่ได้มันไปแท้ตั้งแต่โตคิดตัวเนี้ยพี่น้องผัวคักเมียแพงๆมือเฮาตาย มือเฮาตายเขาบ่ไปน้ำเฮาฮอดเพิ่นกลัวเก่งซ้ำแนวสิไปน้ำเฮานั้นมีแต่บุญพลาสร้างสิพาไปเป็นหมู่ตายปับ อย่างดีเขาก็นำไปสู่ทรงเฮาหอดประชาสาแล้วกะเต้าคืนผัวหักหักเมียแพงๆเขาก็ตีสะอื้นให้น้ำแน่บ่จักข้าวันแล้วบ่จักพ่อซ้ำปีบ่จักพ่อซ้ำเดือนพ่อปันเจียวเมืองวี ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนาย FC ของแท้ เรื่อยไป ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับถ้ามาขาดเนี่ยหลายคนอยู่ด้วยเนาะ <laughs> ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้ำแต่ที่ละวัดเป็นเบ้าผมเนี่ย จนเท่าเดี๋ยวนี้วันตัว <laughs> เอาสอดหมอกก็ไม่ใช่อีกบัดนี้วันจันฟ้อนบูน้ำหมอกเอาตาเหลี่ยม มาช้าหมดสิทธิ์สอบ
พัดได้ติคุณนาย มาผู้งามคือแม่ข่อย เฮ้ยจะเป็นผู้งามผู้ครองเนาะ
เมื่อแล้ว พ่อปันเจียวเมืองเวบ่ห่วงใหญ่เจ้าพ่อน้อยหนีไปค่อยคว้างสู่สีบนสู่สู่ไม่เมื่อเฮาตายเขาเอาไฟจูดซ้ำบ่เหลือจอยทอเม็ดงามีแต่บุญพลาสร้างขันไผมันสีน้ำแห่มีแต่ศีลทานไผทำเอาก็ได้บ่ทำให้ก็เพื่อกันการทำบุญ มหากฐินพ่อแม่เฮา มือนี่นั่นอุปมาคือจังเฮากินเขาเฮากินกะเฮาอิ่มบ่หันไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินบุพเพจักตา ปุญญาตานั้นในธรรมมันสอนสั่งฟังเอาเด้อพี่น้องมาฟังแล้ว ให้มันทำและนอคน เอ้ย โอ้โอ้ เอ้ยนอ น้ำ เอาละขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเกิดมาแล้วในศาสนาพุทธเรียกตนเองว่าชาวพุทธมามกะพระเจ้าว่าค่อนห้องรักษาศีลกินท่านมันภาวนาบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่หันแหกก็ได้คือไม่พากลางคือจะเฮากินเขาเฮากินกะเฮาอีมีไม่มีบ่หันไปทองเขาบุญผู้บ่กินบุญหาปราบหิวโบราณใดกะมาเอายาวอีกจักบาทสักวันเอาจังลำนิทานเฮาบ่เนี่ย นิทานก็หลายเรียงอยู่เด้แม่ เอ้ยข่อยบ่ได้ฟ้อนใช่มาลำตั้งโดนแล้ว การลองการล่ำหลายอันหลายอย่างต่างคนต่างเว้าก็หันเข้าใส่กัน ที่ระวัดมาเมื่อนี้ก็ประกาศรับรองห้องโตที่ระวัดสีดีไปผู้เดียวก็ดีไปบ่ได้สาวมาล่ำหอมจันทร์หีอันสีดีไปผู้เดียวก็ดีไปบ่ได้ 84,000 พระธรรมขันธ์สิหูแจ้งแท่งตลอดก็เป็นไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นเอี้ยเอาไปใส่ละ สองคนเฮามาเบาน้ำกันให้มันมวนลำทางยาวแล้วจังส่วนขอนเข่าใส่กันได้คนนายหอมจันทร์อัน มาเอาเฮามาเนี่ย นี่แต่เฮาละเด็กมาแล้ว อันนั้นโสผินเมีย ว่ามีป่าหาเติมอย่างเดียว เอาละเป็นละมาได้บ้านนี้ได้ วันนี้มาทำบุญคุณค่าในวันนี้มาทำบุญคุณค่าคุณค่าคุณค่าคือศรัทธาเราเพิ่นก่อสร้างก่อสร้างประสงค์ตั้งต่อบุญทำมาบุญเป็นบุญนี่บ่ได้ให้แต่งแปลงตอกบ่อยากไปผู้ใดหน้าเราก็จะละทำบุญนี่หามวิธีเราหาทางคำทางขับไปจีนี่พันคำบอกแองก่อแกงกันดัทลามมามาโลสินีได้จังได้ ฝากความกินหอดพี่น้องบ้านหนองโอ่งเขาได้เด้อ เอาเด้อนะแม่วัดน้ำเดือละสิริให้ได้ดีให้ได้ก็จะละคอยทำบุญเพื่อเป็นทุนลาประทำบุญทางธรรมผลทางปองปัสสาวะพุนลาปโนลานีผลวัตบนทางสี่ทางสี่หาไปที่เราหาบอลแก่กำให้แต่หลังจังพากันลาไปคิดยับยังคิดยับยับอาสิ่งปฏิกูลเฮ็ดจังใดสิเป็นหมู่กจาราปานาตอนนี้มีสัจจะเด้อใจไปจริงมันจริงมาประทำกันถูกทาใส่นันนักนานานันนาใส่นันเดปนาลาเดอนันเดอใส่ว่าจาระบยังนอบน้อมนอบนอบไปใจน้ำมันซื้อตรงบ่ให้โคกเดอละบ่ให้โค้งบ่ให้โคกบีละจากฟองทำกายกรรมวจีกรรมวจีกรรมและมโนกรรมนั่นยาพากันละประทำคืนดื้อทำคืนดื้อไปกรรมสามตามสังโอดีไอ้นอพี่น้องเอ้ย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 เด้อลุง ลืมคือพอเสียวเอ้ยทำเป็นเขาโดดพร้อมกันห่านก็เจ้าหลูลงเนี่ยไม่ใช่ยังไง ตั้งแต่ห่านกับ2 ปี 6 เดือนผมไม่ว่าได้ออกงานเนี่ย มันผูบลบจันสัน ถูกร้องทำเป็นบาปกรรมลายทำความดี อมอินทรีย์ทำความดีประทุกวันทุกวัน รวมสุขสันต์ทำทุกวันละแต่ความดีงามความเลวทรามไม่ทำรับรองดีแน่ใจซื่อตรงมั่นคงและไม่มีเปลี่ยนแปลง ไม่แย่แสเบียดเบียนปวงชนคนใด ไม่แย่แสเบียดเบียน ปวงชนคนใด ให้ทำได้บ่ได้ทำได้ไปความดีกันสิเด่นเป็นบุคคลลาปทีเลิศลำที่เลิศลาปรามาได้สู่แน่บุญเพราะเข้ามาทำกันไม่แล้วไม่แล้วใครได้รับอานิสงส์ได้มันคงแล้วท้าบอนสัวกาลนันสาผู้ใดศาสนี้ถึงศาสนาถึงศาสนาพระราบุญสู้ซอยวิมันลอยอยู่สันป่าอยู่สันป่าแบบคอยทารับรองด้วยพี่ดอกกระใจซื้อถือศีลให้มันกินให้มันท่านและอย่าบัวลงกำถือศีลทำเด้อไว้เป็นเส้นไว้เป็นสิไปหนทางเที่ยวทองโอเดไปนอพี่น้องเอิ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 งเด้อลุงดื้อ แมวพ่อไปหามาเขาเหรือที่แมว เอาเด้อตาไม่ลาบ่เด้อมาแล้วเด้อมาแล้วมาลำดีเขาลิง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 เอ้าลิงลิงลิง ลิงลิงลิงมือสินถึงกสีละสู่บ่อถอยเจ้าเป็นก่อยๆเสเป็นเสียมเหียมเสียมเห็นว่าขุดดินน้ำก็สิมักสวมักสุพีระบัดจากพรอยากพอกะมาแล้วแต่โดนที่ลำบัดลูกสีไปต้นต้นต้นตุลคุณพ่อบุญถือยานนำเดือจะย่อมือนบย่อมือนบเป็นอัตบันนี่กะมาตีละไปทางไส้บอมมามาตีละไปทางไส้บอมบาสิมักขากะขามาเมกะบอนหนีซ้ำเจ้านี่บ่ให้เกิงพ่อแค้นหอมจันเอ้ย แดงใจไว้ ถือแกบอกหัวหลอนถือว่าแพงเอาแดงไปก่อน ซ้ำเจ้านี่มาให้ละเกิงพอแค้นคะแนนเนื้อขากะปูฟังทางไตหมอใส่ละเสียวตีนทำตูมทำตูว่าถือละตังอ่างใส่สิมักสองมักไปสนทนาประยันพ่อดำซ้ำโตเบาเรื่องสวัสดิ์เต็มพุงโอโย โอ้ยไม่หอละเกากันตัวเกากันตัวไปละมาตัวมาเบิงมาเบิงกะมาเบิงมาเบิงเลี้ยงถึงบองละจะมาละตาซ้ำโตขึ้นอัตโทคระให้พร้อมให้พร้อมลบพสยาโตอัฏฐามีพระบาลียตตะละการพันเดิมละไปทำมากาบตุนเรื่องอื่นๆในปฐมปันนาธรรมเข้ามาบนปฐมลงเกิดเอากำเนื้อมาในดอกบัวว่าไม่หาละโบทั้งพวกมีสู้อย่างแน่ เอาเดินเมสิในมาเดินเป็นตั้งเตกเขาเดิมดับนุเฮาเกิดมากบาเป็นผู้ปั่นผู้ปั่นคนหาบจังมีลำจังสีสมมาเป็นหมอลำจังสีสมมาเป็นหมอขั้นปอไปว่าลองตายแต่เพียงเกณฑ์แม่ละมอนนี่ผู้หีลือก็เป็นคนเอามาใจเด้อคุณพ่อเด้อคุณมีความรู้บองหลายเราได้เพ่งอีงามอิงกับผสมจังกาสูงลำจังไข่ลำจังไข่เด้อสมมาดมุงสมมาดมุงสมคาละละคาที่ลำบัดเด้อละเป็นจำสารจำสารสื่อดังปานปานักกีฬาวันไปลำดีคนซา งานเจ้างานนายค่ะตัวนี้ใหญ่ เจ้าภาพกฐินสามัคคีประจำปีพ.ศ. 2564 โปรดประทานผ้ากฐินโดย พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน อ้าว ผู้คอยไปรับรางวัลนำตัวเนี่ย หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน สิงห์ทองคำ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเวเสาทน พร้อมกับอุปสมบทบวชลูกบวชเต้าเขาในพระพุทธศาสนาได้แก่ คุณสุภเมธแก้วใสหรือว่าหลวงพี่บุ๊กบวชแล้วเนาะแม่เนาะ ยิ่งนกนะเดี๋ยวได้3 ตัวพอตัวเอาฟ้อนจ้ะนะ ซื้อเจ้าภาพปันจังอ่านมันหลาย เจ้าอ่านได้บันนั้นใหญ่ มันตัวน้อยคอยตาพอดี
ข่อยคือสิตาดีคักเนาะ
เห็นเจ้าเวียนขยายมาน้ำอยู่ก็อาศัยเจ้าละ คนสาคนสาคนสาเด็กเด็กมาไปแห้งหาไปแห้งหาวแห้งหาไปเสียงเจ้ายาวห้องยองยองหาสนุวางติดลมยองยองหาสนุวางติดนุ่มเสียงก็มาเสียงพ้อยใส่แค้นลายหน่อยไปนึมไม่ว่าใดฟังลำข่อยลำกับว่า10 ปีกับว่านายลายเดิมไม่ว่าซ้ำยังบักโดมบักโดบันเจ้าลาบท่านมักแบบจันขอนแก่นสารคามมักแบบจะไปขอนแก่นสารคามพระลำเดินดูกระโซเสียงไหลแต่สมัยลำตีเปิดกระเปิงหลักห่างเก่าหรือลุงเอ๋ยนานนาว่าผัวผู้เฒ่าหลงเดาใส่น้ำ ผู้ใดว่าฟ้อนผู้นั้นเป็นนอนเนาะแม่ ผู้ใดลอยเมื่อนอนแสดงว่าคิดฮอดผัวเนาะ ผู้ใดว่าฟ้อนผู้นั้นย่านผัวนี่ ผู้ใดว่ายิ้มว่าหัวแสดงว่าเส้นเรียกเขาบ่ทันได้จ่าย งวดหนาวไหม เบิดหลายบัดได้ก็บ่จื้อดอกเรียกเนี่ย เอาเด้อนะแม่ที่ลำบักเด้อนะเป็นสินลำให้เด็กนำปานฝนขั้นไผจนลาบะกันไผฆ่ากันไผฆ่าเกรามาละเกณฑ์หาศิสารามาละจนเพียไปเนียนมาขากเนเก่งบ่เทไปทางไหวลาบะมาบักสัทธาลำดาปตะลิดมักสัทธาลำดาปตะลิดขลำครึ่งเฮกใส่มาเลยน้องของมนนี่ก็มีมาแต่มือเกิดไล่มาเถิดเด้อเป็นธรรมโมคงเป็นโจสูนี่ก็แหงแมนมัมหรือสิน้ำมุนหน่อยมุงกับปานแลนน้ำทางนี้ละแม่มันไงได้ทุกไปมาคนที่ปันนี้เอาเบิ่งที่ละมาคนลาสูตรจับทางหู75นี่ท่านมาแต่เธอต้องกับเขาเส้นโหลดถ้าไป โอ้เป็นประจางกันมาอีกรถใหญ่มันถ้าสิฟังล่ำดีประเดี๋ยวน้องไม่เค้น อาจารย์โก เมื่อก่อนก็ไม่ได้ตีสักกัน2 ปี 6 เดือน มีดนตรี2 สิ้นเท่านี้ไหมข้าเจ้าอนุญาตให้เล่นไหม ดนตรีไม่เกิน3 สิ้นนะ มา หมอลำก็ไม่เกิน6 คนประสัน พอดีแล้วห้อง2หมอแค้นก็2เมื่อกวางหนึ่ง กันลำนี่ไปลำมีหลายมาลำกับไปตรงตัวบารามายมแห่งดีลำดื้อมีละสนีแขนไม่แขนกะไว้ไม่สับเนจังได้กันได้บาลำเด่นเหตุเป็นหรือพี่น้องพวกเจ้านั้นละสิมักลำเนี่ยกะบาดดึงสามน้องลำเดือน้องเสงก็ตะพ้นโตพ้นตกกระแสกะบาดังตุ่มสิพุ่มสินเราไปดาวเดิมเสียงใหม่ลำพูไทยสิจอยพม่า ทำมาเพลงโศกตือน้ำเจียงนั้นแล้วก็เป็นอีกซ้ำอีกสะไปโคราชมาสกดีได้ไหมคุณครับว่าจะได้ทางเจ้าเหมากันสู่ละประสันขันแข็งแม่เอ้ยมีละเสียดแข็งแรงกระสู่บ่ได้ความรู้ยอมเบาโอ้ยนานนามาแม่พอ นี่ละ เป็นแต่ได้บุญเต็มกับเต็มส่วนเจ็บแข้งปวดขาฟ้อนใส่ลูกใส่เต้าให้ส่วงให้เศร้าซะเด้อพอเด้อ
อะโลโล ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ขี่ไก่ก็งามไปใส่ผักใส่หญ้าขี่กล้วยก็ง่าย ขี่กล้วยยิงว่างามเมื่อปฏิข้านมันคือว่างามเหรอใส่ผักหญ้านี่ล่ะอันนี้ก็เป็นซอย
ก็สิเห็นนี่แหละซอยบ่หนัก ปุ๋ยไก่ก็งามขี้ควายขี้งัวก็งามว่าซั่น ผัดจีข้านคือสมมุติละหอมจันทร์นี่มันเป็นหยังจังบ่งามใส่ได้แล้วว่า เอ๊ะ
หูว่าข่อยขี้คร้าน
เอ้าบ่ฮู้ได พี่อ้ายข่อยต้น
ข่อยก็เหลียวเบิ่งอยู่เลยล่ะ เป็นผัวเก่าข่อยบ่ซั่นเด้
แต่มาสอยไหมครับพี่อ้าย เอายาวเฮา ท่านสุดเลย นี่แม่สีพระท่านลุกขึ้นฟ้อนอยู่แล้วพออยู่เนี่ย ถ้าว่าเอาหลานไปโพดไปใส่ผู้เฒ่าดีก็ได้ โอ้ยบ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งเนาะ แต่ว่าบ้านแหวเฮานี่มาหลายคนแท้ พอดีทิศ อ้วน เอาละแม่วันละในพวกเด้อแม่นละเป็นในรวมญาติทำบุญในรวมลงเด้อแม่นทุนศาสนาท่านบันสมขมีน้ำนานั่นละมาเขาดมเขาต่ออะไรอันพันยางว่างเป็นท่านเด้อแม่นนอบน้อมบังให้ยาในสมส่วนหนึ่งนั้นปรารถนาเด้อแม่นทรงให้กับผู้เพิ่นมรณาถึงลาไปดอนเด้อแม่นมันดามิสหายใส่เสื้อพอนั้นเด้อลามาตายไปแล้วไปแล้วก็วิญญาณขวางเพิ่นจังนั้นเด้อนั่นนาเสียเพิ่นแบกไปแบกข้าข้างบางได้ เอาเด้อละแม่หรือน้ำเด้อละไปทุกข์ร้อนไม่ประจมจุ่มในอบายบัณฑิตชนเด้อแม่นทางหลายคอยบัญญัติไว้ห้าดะไม่ละบะคือการให้คือการให้ท่านไปว่าได้จงได้จงสีละไม่ละบะทำลงใจให้สะอาดเจ้าบ่มีเสาเก่าหมอ เอาผู้จังสี่ก็ดี เอาผัวนั่น เอาเด้อแม่ภาวะหน้านั้นและก็ประชำละจิตใจให้สดใสเด้อแบนหมดจะบาเทียละถุงคงที่มีนั่นนะปะจิตใจให้มาประพันแปรปิ่นเปลี่ยนผมขอเตือนเด้อแบนลาพี่น้องพี่น้องจำไว้ใส่ใจคุณความดีเด้อแบนลาเสียได้สิได้ก็ตามบาปบ่ทีมีส่วนดีเด้อแบนสองอภยังท่านเทียมร่างปางเฮาเป็นเด้อแบนคนให้ทำผลนุนเกียร์เป็นละสะพานฮอดเมื่อซ้ำบันสันฝ่าเป็นหน้าพัฒนาฟังเอาเด้อแม่ป้ายาสิมาลางสอนคืนพูดเมโสบนทกะบันเรียนมาหลัวแม่คู่ของขับลำมาจนเด่นเป็นนั่นเด้อละมาลำยุคนี้ ยุคสมัยนี้มวนหลาย ลงแบบไปบันนี้ยนิท่าน เอาเรื่องใดแม่เค้น เอามาได้สร้างพ่อสร้างแม่เป็นอย่างไรให้เพิ่นได้อินได้อ้อยน้ำผุดเป็นอย่างไร สมมุติน้ำตามที่โพเลี้ยง ท้องเลี้ยงมันของเขา เอามารับก่อนฉีโพเลี้ยงนี่เจ้าบ่เห็นดีเองเลี้ยงอยู่เนี่ย ให้หมอลำที่ละวันนี่เป็นเท้ากำ เท้ากำกาดำ อันนี้เป็นอีนางรุ่น <laughs> ให้แม่มี่นี่เป็นแม่ลาน้อยซะนี่แม่พญา ให้แต่พ่อนี่เป็นพ่อพญา
โอ้ยอย่าว่าเราเป็นพ่อพญาเถาะ
พ่อพญาคือเสียเราเป็นเท้ากำกาดำผัวเจ้าสัน เอาเรียกเอา
พ่อพญาจังได๋มาคือเซ่แต่ มนออกลอกกะโลด
มนย่ำเจ้าคืดอยากคืดกินเจ้าอยากกินอยากอยากเจ้าก็ไปล่าง